งานแต่ง MadamPam เอาไหนผัว MadamPam นะคะโอ้เราอยู่ทางนี้ค่ะ
ก็ขอให้ทั้งคู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ค่ะ
ขอให้ร่ำรวยมีความสุขอายุยืนยาวรักกันนานๆแล้วก็อย่าทะเลาะกันเรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องเงินเรื่องช้อปปิ้งให้มองอนาคตสาธุ
ขอบคุณค่ะเพราะหนูรักป๊าป๊าค่ะ
ขอบคุณนะครับอยู่ด้วยกันนานๆครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะนิมนต์พระมาฉลองให้
กี่คืนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานแต่งในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มางานแต่งนะคะ
ดีใจดีใจ
โอ้ยเพิ่มสำหรับเพื่อนเจ้าสาวของเราวันนี้นะคะเราอนุญาตให้สวยกว่าเราได้นะคะอันนี้คือทีมเพื่อนเจ้าสาวค่ะ คุณวิทย์ไม่เห็นพูดอะไรเลยอะค่ะ
งานแต่งอะไรกล่องใส่ซองก็ไม่มี backdrop ก็ไม่มีปลาก็ไม่มี
เรามีนโยบายก็คือมีกินมีใช้แล้วนะคะไม่รับเงินค่ะไม่รับซองค่ะ ดูเยสองคนนี้มันแย่งซีนงานแต่งฉัน backdrop เนี่ยเขาเอาไว้ให้เจ้าสาวยืนแย่งเจ้าสาวยืนละหนึ่ง ดูสิคะทุกคนมางานกันเยอะมากมากกว่า1,000 คนนะคะคืนนี้เราจะนับซองหรือเราจะทำอะไรดีคะ
งานแต่งอะไรไม่ต้องมีการ์ดเชิญของเราแขกก็มางานคนอื่นแล้วเรามามั่วนิ่ม
ไม่ใช่
นี่เช่าชุดมาจากวิวาลิสเลยนะเนี่ย
ก็วิวาลิสก็สนับสนุนตัดให้ใหม่เลย ความสวยนะน้องนะ
แสดงความยินดีด้วย
ค่ะมามีช่วยอวยพรให้หนูหน่อยสิคะวันนี้หนูแต่งงานแล้ว
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
กระบองหนูถือทุกวันเลยค่ะ
ถ้าหนูแต่งจริงอ่ะมามีเปิดซุ้มให้แน่นอน
ก็นี่ไงคะบอสบอกว่าให้แต่งที่ MGI Hall ค่ะเพื่อเจ้าสาวคือแต่งตัวได้แรงมากกว่า MadamPam นะคะเราไม่จำกัดค่ะเราไม่อิจฉาคนอื่นค่ะ
ก็ขอให้ความรักของคุณแม่นะคะยืนยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ
ค่ะ
ขอให้รักกันนานๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมใส่ซองนะคะขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะคะพูดถึงเรื่องใส่ซอง
ผิดงานแล้วค่ะ เหรอคะแต่แม่เต่าบอกไม่ผิดนะ
แม่มาเนี่ยมาฆ่าใคร
ไม่ฆ่าใครอิงฟ้ายังร้องละหนึ่ง
ขอตัวนะคะ
อันนี้มันงานเปิดตัวมงกุฎ
ไม่ใช่งานแต่งหนูบอสก็เชิญมาเอาบอสก็บอกว่าต้องแต่งที่ MGI Hall เท่านั้น
แล้วเดี๋ยวฉันส่งบินไปเก็บกับใครค่าจัดงานเนี่ย
ก็เก็บกับบอส
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมมากฉันบอกเลยเพจเนี้ย ขอให้มีลูกหัวปีท้ายปีนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานแต่งของเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะเชิญพระเลย
กี่คืนคะดูเพื่อนเจ้าสาวกันสิแต่งตัวกันมาเกินเบอร์ คุณวิกาใหญ่เท่า MadamPam เลยค่ะตอนนี้ศาลพระภูมิน้อยใจแล้วกระเทยไปซื้อผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมามัดนางงามก็หมดแล้วมึงฉันรู้เลยเพื่อนเจ้าสาวคนนี้เจ๊มอร์ฟีน ขโมยมุ้งลูก <laughs> มุงลูกชัดๆทรงนี้ใครทำก็หน้าเล็กเอาไปเลยค่ะขวัญใจมาดามแพมต้องใหญ่เท่านี้ เอาอีกขโมยบนโต๊ะจีนแล้วค่ะ เอาถุงสายลุงมาใส่เลยแก อันนี้คือแย่งซีนมาดามแพมจริงๆนะนี่งานแต่งกูนะแต่งชุดเจ้าสาวมาแข่งกับกู เดี๋ยวนี่ presentation งานแต่งมาดามแพมเหรอคะ เจ็บคอแล้วนะ เจ้าบ่าวใจแตกแล้วค่ะ เพื่อนเจ้าสาวเกินหน้าเกินเบอร์ทุกนางหมั่นไส้มาก
เผลอแป๊บเดียวทำไมเจ้าสาวเขียวแล้วล่ะ
เขียวก็เขียวทั้งหน้าทั้งตัวนะคะตอนนี้รับข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะก็ขอขอบคุณชุดสวยๆและหล่อๆของคุณวิทย์และ MadamPam จากวิวาริศด้วยนะคะแพมจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีบอสณวัฒน์แฟนคลับทุกคนที่ยืนรอกันอยู่ตรงนี้นะคะรักที่สุดเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ